เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหามหาราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า True Academy Fantasia
ข้าพเจ้าขอขอบคุณชาวไทยทั้งประเทศ ที่ตั้งใจทำความดีและสร้างบุญกุศล ในเดือนสิงหาคม เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้กุศลจากการคิดดีทำดีของคนไทยทั้งหลาย จงคุ้มครองคนไทยทุกคน ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง ขอให้ประเทศไทยเราร่มเย็นเป็นสุข รอดพ้นจากภัยธรรมชาติ และประชาชนทุกภาคสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้อย่างปกติสุข มีกำลังกาย มีกำลังสติปัญญา ที่จะนำพาประเทศชาติของเรา ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสืบไป ขอขอบคุณ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี ปัมปะระดัมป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 ะระดัม บุมบุมบุมอา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ แปด ครับ ในสัปดาห์แห่งวันแม่แห่งชาตินะครับ และวันนี้ผมขอต้อนรับคุณแม่นักล่าฝันทั้ง เก้า คนนะครับ ที่ได้เข้ามาให้กำลังใจ และก็มารอที่จะชมการแสดงของลูกๆ เช่นเดียวกับ ท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ และตอนนี้พวกเขาทั้ง เก้า คน พร้อมแล้วครับ พบกับ นักล่าฝัน เก้า คนสุดท้ายจาก True Academy Fantasia
บนทางเดิน
ดนตรีมา
ของ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ จะมีน้ำตาก็ลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
จะไปค่อยคว้าเอามาใจฝัน
จะไปถึงฝัน ในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปดาวโดดเด่นทุกคนหน้าฟ้า จะไปค้นคว้าเอามาใจฝัน ปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ใจของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันไปที่ให้ได้ ขอให้ที่ใจ บอกกับใจและสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน